สวัสดีครับ ผมเมธีนะครับเลขาของท่านนายกประชันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ติดตามท่านนายกเนี่ยไปประสานงานรวมถึงประชุมใน หลายนัดมากๆนะครับ ซึ่งมีความคืบหน้าเนี่ย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นความ เรียกว่าสำเร็จไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ เราพบความเป็นไปได้ใหม่นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราประชุมกันเกือบทั้งวันเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ตอนนี้ก็เกือบ5 ทุ่มอะ5 ทุ่มแล้วครับผมนะผมก็เลยคิดว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาการพิมพ์ตอบเนี่ยอาจจะได้ อาจจะเป็นการเสียเวลาเกินไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออัดเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนิดนึงนะครับผม อันนี้มีคำถามที่สำคัญอยู่อันนึงนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นคำถามที่สมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยถามมาซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ก็คือที่บอกว่ามีอยู่ทางเดียวที่จะต้องแก้ไขที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเนี่ยมีอยู่ทางเดียวคือการลดดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า โดยปกติจากประสบการณ์การทำธุรกิจมากว่า 20 ปีนะครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องของการบริหารหนี้สินนะครับมันมีอยู่2อย่างนะครับ1เลยเนี่ยคือรวมถึงการ บริหารธุรกิจนะครับมีหลักสำคัญมีอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีกำไรหรือมีเงินเหลือนะครับ ทีนี้ในเรื่องของหนี้สินก็เหมือนกันนะครับทำยังไงก็ได้นะครับที่ว่าให้หนี้เนี่ยมันหมดไปเร็วแล้วมีเงินเหลือในแต่ละเดือนนะครับผมก็ถ้าณปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหานะครับเท่าที่ผมทราบนะครับจากปัญหาครูต่างๆเนี่ยที่ได้เข้ามาปรึกษาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการ ฟ้องร้องร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับผมก็คือปรากฏว่าเงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยมันไม่เพียงพอให้จ่ายนะครับ ไม่เพียงพอให้ชำระหนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้กล่าวโทษว่าโอเคมันไม่ดีหรืออะไรเป็นนุ่งเป็นหนี้เป็นอะไรคือทุกคนอ่ะเป็นหนี้กันได้หมดแหละครับผมนะครับทีนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงบางทีเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นนะครับเราไม่ว่ากันนะครับเข้าใจดีครูหลายๆท่านเนี่ยมีเหตุจำเป็นมันเลยมีปัญหาหนี้ตรงนี้ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเงินเดือนยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนเนี่ย 40,000 แต่ว่าภาระหนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยบางที 55,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่พอต้องทำยังไงก็คือไปกู้มาเพิ่มแต่วิธีการตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่จะหาทางออกนะครับมันไม่ใช่วิธีการที่จะออกจากเขาวงกตได้เพราะว่าลองคิดดูนะครับก็คือเราเป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่งปกติเราต้องผ่อนจ่ายเท่านี้อยู่แล้วทีนี้ถ้ามันผ่อนจ่ายแล้วมันไม่พอ กับเราไปสร้างหนี้เพิ่ม หนี้ตรงนั้นก็จะยิ่งพอกพูนเข้าไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยจ่ายไม่ไหวตายอยู่ดีนะครับผมทีนี้แนวทางเนี่ยก็คือจะทำยังไงหนึ่งเลยเนี่ยครับก็คือลดรายจ่ายลงมานะครับอย่างเช่น ทางที่บอกก็คือลด ดอกเบี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นวิธีการลดรายจ่ายที่ดี แต่ภาระเนี่ยมันจะอยู่ที่เจ้าหนี้นะครับ กลายเป็นว่าเจ้าหนี้เนี่ยได้ดอกเบี้ยน้อยลง ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้โอเค เพื่อให้ได้ ลูกหนี้เนี่ยสามารถทำมีจ่ายหนี้ต่อไปได้ ทำธุรกิจต่อไปได้ มีเงินเข้ามาในแต่ละเดือน มีรายรับในแต่ละเดือนต่อไปได้เนี่ย อันนี้ก็คือโอเค กับอีกทางนึงนะครับ ก็คือ การสร้างรายได้ที่มากขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีทางเดียวว่าจะต้องลดดอกเบี้ยอย่างเดียว แต่มันมีอีกทางหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยมีรายรับที่มากขึ้นนะครับ เห็นครูหลายๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จจากการที่ อันนี้ผมไม่ได้เคลมนะครับว่าผมเป็นคนแนะนำไป แต่ว่าก็คือในเรื่องของช่วง วิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ทำธุรกิจอย่างอื่นเสริมเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเล็กๆ ขายน้ำนะครับ ขายเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยกำไรเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนในรายละเอียดเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมีหลายตัวนะครับ แต่ที่แนะนำไปแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ทำให้ ครูนะครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็เพียงพอหรือบางทีเนี่ยมันคาบเส้นเลยนะ พอที่จะตัดในแต่ละเดือนได้ โอเค อย่างน้อยเนี่ยก็ยังพอมีกินมีอะไร มีรายได้เพิ่มขึ้น ตรงเนี้ยก็จะทำให้บรรเทาภาระหนี้เนี่ยน้อยลง จากเดิมเนี่ยที่มันไม่พอตัดจนแบบตัวแดงจนแบบติดมา 3 เดือน 4 เดือนอะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆผ่อนบรรเทาลง แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่สำคัญเลยคือต้องมีวินัยทางการเงินนะครับ ต้องไม่มั่ว เงินถ้าจะเอาไปใช้อะไรเนี่ยต้องเอาไปใช้ตรงนั้นนะครับ แล้วต้องจัดสรรเงินให้มันเพียงพอ รวมถึงถ้าเกิดเรารู้ว่ามันไม่ไหวแล้วยกตัวอย่างเช่น ถ้า ไอ้หนี้ของเราเนี่ยที่มันมีมากเกินกว่า 70% ของรายรับ อันนั้นน่ะคือวิกฤต อันนั้นน่ะต้องหาทางแก้ไขนะครับ ส่วนจะแก้ไขยังไงเนี่ย คิดว่าวันนี้เนี่ยต่อให้พูดถึงเช้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าตรงเนี้ยเคยทำอย่างไรนะครับ หรือ คนที่เป็น professional อ่ะ คนที่เป็นแบบรับเคลียร์หนี้ปรึกษาปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยเขาทำยังไงเนี่ย เอาไว้เป็นโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าได้พูดคุยกันอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกละกันนะครับ แต่ณเวลาเนี้ยผมขอเวลาไปขออนุญาตไป อาบน้ำแต่งตัวพักผ่อนก่อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยลุยกับท่านนายกมาเนี่ยทั้งวัน บอกเลยว่าทั้งวัน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าเราได้พบกับ โอกาสที่จะทำให้ครู ใช่ ทำให้ครูเนี่ยมีโอกาสมีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยไม่กินเวลาของราชการนะครับคอนเซ็ปต์มันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นยังไงมีอะไรต่างๆเพราะว่าเรา ทำงานเป็นองค์คณะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการขอความเห็นจากคณะกรรมการนะครับแต่เป็นยังไงเนี่ยเราจะพยายามดันเต็มที่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันดีกับครูเนี่ยผมบอกเลยผมพยายามจะช่วยเต็มที่เพราะวันนี้เนี่ยคือต้องใช้สมาธิใช้พลังงานอย่างสูงในการรับฟังแล้วก็เรียนรู้ในคอนเซปต์ตรงนี้มากๆนะครับวันนี้เหนื่อยมากๆเลยขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับโอเคขอบคุณมากเลยครับยังไงฝากติดตามนะครับผมเนาะโอเคช่วยๆกันนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ